พูดเจ๊
ฉันหนาว ไฟออกปาก
แต่แดนแต่แดนแทนแทนแต่แดนแต่แดนแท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 น
ก่อนอื่นขอถามเลยนะคะ รู้ใช่ไหมคะว่าการตัดต่อเขามีการใส่เสียงให้
แฮะ
เราต้องจกตกใจไหมคะทุกคน ตกใจตกใจให้พี่เขาหน่อยสิคะ
คือคือตกใจให้หน่อยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปยื่นใต้โต๊ะอีกทีนึงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายมีซองฮะต้องจ้างตกใจ
อุ้ยไม่ได้ต้องอย่างนี้ สวัสดีต้องแนะนำตัวใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้ชัดชัดชนกรอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาต้องบอกว่าหนาวมากๆ หนาวจริงๆนะฮะ และที่สำคัญนะฮะผมใกล้ใครไม่ได้เลยตอนนี้คือแบบ คนนั้นก็ใส่หน้ากาก คนนี้ก็ใส่หน้ากาก แต่เราไม่ใส่หน้ากาก
ไม่ไม่
ฮะ
เราอะใส่หน้ากากก่อนทุกคนเลย
สวัสดีครับผมไกรสรบุญมานะครับ
สวัสดีครับดีเจโจ้ วรพลทักษิณพิลาครับ
สวัสดีค่ะดีเจพี่หนูเล็กนะคะ
สมมุติมีจักรยานอยู่หนึ่งคันนะคะนายกนั่งหน้านายขอนั่งกลางนายคอนั่งหลังใครเป็นเจ้าของจักรยานคะ
ข้างหน้าสิในกอ
ผิดค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
นายสมมุติค่ะ เพราะว่าคำตอบเพราะคำถามก็บอกไว้แล้วว่าสมมุติมีจักรยานอยู่หนึ่งคันค่ะ
สมมุติว่าไม่ได้ถามได้ไหมคำถาม
อยากจัดรายการคู่กับดีเจคนไหนในปีหน้าคะถ้าสมมติว่ามีการแบบเออเลือกได้อย่างเงี้ย
คู่กับใครดีอะไม่เห็นอยากคู่
และทำอะไรด้วยอยากทำอะไรด้วย
อะไรคือไม่อยากคู่
ไม่เห็นอยากคู่กับใครเลยอะ ยากจัง
ดีเจคนนี้ก็คือบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือใดๆกับการทำรายการถามเพื่อเลยค่ะพี่ช้าค่ะหนูไม่โอเคค่ะ เรื่องนี้นะคะ
โอเคอ่ะเลือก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 
เลือกใคร
คู่กับดีเจชัดๆแล้วกันครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะก็พอดีเขาอยู่ตรงนี้พอดีครับ ก็เรียกว่าเอ่อพูดเอาออกเอาใจกันนิดนึง
สมุนไพรไทยอะไรคะที่มาจากภาคเหนือ
โอ้โห ไม่ใช่สายสมุนไพรด้วย
อ่ะอ่ะใบให้ว่ามีขิงข่าตะไคร้อยู่ในกลุ่มนี้
อ่ะลองเฉลยดีกว่า ถ้าตอบไม่ได้ดีกว่า
ข่าค่ะ
ทำไมถึงเป็นข่าฮะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่คำถามแรกเลยนะคะทำไมไข่ถึงเออทำไมปลาถึงวางไข่คะ
ปลาเนี่ยไม่ได้มีลูกเป็นตัวไงคะ มีลูกเป็นไข่ก็เลยต้องวางไข่นะคะ
ก็ถือว่าแบบไม่ผิดนะคะ แต่คำตอบที่ถูกต้องจริงๆมันคือถ้าเกิดมันโยนแล้วมันจะแตกค่ะ
อันนั้นไก่ไหมคะ ดิฉันติงตองไปแล้วหรือทีมงานติงตองไปแล้วคะฮะ
เพลงหมอลำหรือคณะหมอลำที่อยากแนะนำจ้า
คณะหมอลำที่อยากแนะนำคือคณะประถมบันเทิงศิลป์นะตอนนี้เลย เป็นที่ที่มาแรงมากๆ แล้วก็ตอนนี้คือกระแสดีมากๆ แล้วก็แบบว่ามากรุงเทพนี่ต้องบอกว่าแน่นวิกเลย เพราะว่าวิกมีอยู่แค่เนี้ย
แชร์พฤติกรรมสุดท้ายของดีเจหนึ่งคนจ้า
แฉใครดีแฉตัวเองดีกว่าเนาะแฉตัวเองดีกว่านะครับ คนอื่นเราไม่อยากแฉเลยมันไม่ใช่นิสัยเราอะครับนะขอมงหน่อยครับ เพราะว่าเอ่อ เป็นคนดีต้องมีมง เป็นคนดีต้องเป็นคนดี
ผิด
เมื่อก่อนนี้ในช่วงที่คบกับคบกับดีเจน้องน้อยเขาอยู่นะฮะดีเจน้องน้อยตอนนี้เขาไม่คบเราแล้ว
น้อยตอนนี้เขาไม่คบเราแล้ว
เนี่ยเราโกหก
เนี่ยเราโกหก
เราโกหกอ่ะ
มงไม่ได้เรามงไม่ได้
เพลงลูกทุ่งที่อยากแนะนำค่ะในฐานะเป็นดีเจเนาะ
จริงช่วงนี้เพลงออกมาเยอะเพลงเพราะก็เยอะมากแนะนำคนดีคนเดิมฮะ
คำถามส่วนตัวนะคะส่วนตัวของทีมงานนะคะ
ได้เลยได้เลย
กินอะไรคะทำไมถึงสวยขนาดนี้
กินอะไรเราเราถึงได้สวยขนาดนี้
ให้ให้ตอบค่ะไม่ได้ให้ร้อง
อ๋อเหรอ <laughs> ทุกคนค่ะดิฉันก็กินความสุขเข้าไปนะคะกินอะไรที่ทำให้เรามีความสุขกินไปเถอะค่ะ
คุณขาปลาลงปลาลาปลาแดกปลาอุ้ย
กินให้หมดเลยนะคะแต่เวลากินแล้วต้องมีความสุขเท่านั้นแหละ
เรื่องที่อยากจะสารภาพของปีนี้ในปีนี้
สารภาพว่าเฮ้ยไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
เอออันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นำเศร้า
นี่ไม่ได้ไม่ได้นำเศร้านะ
ปีหน้าอยากให้ดีเจเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยทำอะไรคะทำเพื่อให้เป็นของขวัญกับแฟน
ๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ร้องเพลงทรมานแฟนเพลงไปแล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความทรมานให้หนักหนาสาหัสกว่าเดิมนะฮะคือเราจะน่าจะเล่นละครเวทีคุณผู้ฟังครับได้ยินไหมครับว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้
อยากบอกอะไรกับดีเจคนไหนไหมคะมีอะไรอยากบอกอะไรกับดีเจคนไหนบ้างไหม
บอกดีเจโต้งดีกว่า
บอกว่า
ดีเจโต้งแบบเปิดเพลงแบบโหม่วนหลายแล้วฮามากคือเอาไปหมดแล้วไงแล้วมาจัดรายการต่อจากดีเจโต้งคือให้ผมทำยังไง
อยากเห็นพี่หนูเล็กเต้นค่ะอ่ะ
คุณคะ อย่าพูดค่ะดิฉันเต้นไม่เป็นค่ะคุณคะ
อวยพรปีใหม่จ้ะ
อวยพรปีใหม่แล้วครับก็เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยากให้คุณทุกคนนะฮะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้ทุกคนเจอกับเรื่องดีๆครับ
อยากจะให้ทุกคนมีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองขอให้คุณพระคุ้มครองคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ